สวัสดีค่ะกลับมากับการเปิดกล่องจุ่มรอบสองนั่นเอง เราจะมาเปิดที่เหลือกันว่าเราจะได้ใครบ้าง เพราะว่าอันที่เปิดไปสามจุ่มก่อนหน้านั้นอะก็คือได้ตัวที่มีอยู่แล้วเว้ย อืม เพราะฉะนั้น เราจะมาเปิดอีกสามจุ่มที่เหลือกันจ้า เอาไม่ขึ้น เอาไม่ขึ้น เอาล่ะ หนึ่ง สอง อยากได้ ไม่ กาวแน่นมาก ไม่ใช่การ์ดเหมือนเดิม ตัว spoil แล้ว ตัว spoil แล้วว่ะ ไปดูกัน นุ่มมาก น่ารัก น่ารักมาก น้องกระต่ายสีชมพู ซีเคร็ตจะมาปะ ซีเคร็ตจะมาปะ อัน แพนด้า แพนด้าต้องมาแล้ว โอเค วางจ้ะไม่เห็นจ้ะ นี่ จุด แพนด้า ซีเคร็ตได้โปรด ชีวิตอยากมีอะไรเซอร์ไพรส์กับเขาบ้าง ไม่เช็คการ์ดถึง เช้า น่ารักมาก โอเค ครบทุกจุ่มกับม่านเฉาแล้วนะคะ ไม่ได้ secret ไม่เป็นไร เพราะว่าคราวนี้น้องน่ารักทุกตัวจริงๆ เพราะฉะนั้นขอให้ไม่โดนอะไรอีก <laughs> อยากเสียตังค์แล้ว บ๊ายบาย